สวัสดีครับผมครูไก่นะครับวันนี้ผมจะพามากระโดดเชือกทั้งหมด15นาทีนะครับโปรแกรมนี้บอกได้เลยว่าเหมาะมากๆสำหรับมือใหม่ที่เริ่มฝึกกระโดดเชือกนะครับผมโปรแกรมที่เราใช้ก็คือการจับเวลานะครับกระโดด30วินาทีพัก20วินาทีนะครับวนจนครบ5เซตต่อ1รอบนะครับผมเราจะเล่นทั้งหมด3รอบนะครับผมเวลารวมทั้งวอร์มกระโดดเชือกแล้วก็ cool down เนี่ยจะอยู่นะครับผมประมาณ17นาทีถึง18นาทีนะครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็มาเริ่มฝึกกระโดดเชือกไปพร้อมกันได้เลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องวอร์มร่างกายก่อนเนาะ มาครับ บิดตัวนะครับผมกางแขนบิดตัวเลยวันนี้วอร์มแบบ dynamic ล้วนๆเลยนะครับ เคลื่อนไหวอย่างเดียวนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมหมุนแขนไปด้านหน้านะครับ หมุนกลับครับ โอเคแล้วก็ยกเข่านะครับผมบิดตัวเล็กน้อยนะครับ แล้วคราวนี้เราก็เริ่มฝึกกระโดดแบบตัวเปล่านะครับผม ก็เป็นการวอร์มนะครับผมเพื่อให้เท้าเราเนี่ยพร้อมนะครับพร้อมที่จะกระโดดเชือก โปรแกรมนี้ไม่หนักนะครับผมเหมาะมากๆสำหรับมือใหม่นะครับ มาเริ่มเซตที่1เลยครับผมของรอบแรกไป ซึ่ง30วินาทีเนี่ยครับไม่ได้นานเลยแต่ผมเชื่ออยู่หนึ่งอย่างก็คือสำหรับมือใหม่เนี่ยค่อนข้างนานนะครับดังนั้นเนี่ยค่อยๆฝึกแบบนี้นะครับผมแล้วก็เวลาพัก20วิเนี่ย ก็น่าจะทำให้เราเนี่ยหายเหนื่อยขึ้นนะครับผมซึ่ง แต่ละรอบเนี่ยแค่5เซตเองไป เซตหนึ่งก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 60 ครั้งนะครับ กำลังดีนะครับ สำหรับมือใหม่เนี่ยค่อยๆฝึกนะครับค่อยๆไต่เวลาขึ้นไปนะครับวันนี้เนี่ย30 วิและเราค่อยขยับเป็น 35 หรือ 40 นะครับผม มาครับเซตที่ 3 65 ครั้ง 60-70 ครั้งดีกว่านะครับผมต่อ 1 เซต ไม่ได้เยอะเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปนะครับ เอาใจมือใหม่เลยนะครับผม มาครับ เซตที่ 4 ของรอบแรกป่ะ โดยส่วนตัวผมจะกระโดดอยู่ที่ประมาณเซตละ 1 นาทีนะครับส่วนตัวของผมนะ ดังนั้นถ้าเราเริ่มไต่จากอันนี้ไปครับผมเวลานี้ไปจะได้แน่นอนนะครับผม1 นาทีแบบกระโดดต่อเนื่อง10 เซต2 รอบนี่ก็ได้เท่าไหร่แล้วอะเกือบ40 นาที เราจะพักประมาณ1 นาทีนะครับ สำหรับคนที่กระโดดมาสักระยะแล้วเนี่ยครับ เวลาที่ผมจับในวันนี้เนี่ย จะรู้สึกว่าไม่ค่อยหนัก นะครับแต่ก็สามารถเอาเป็น1โปรแกรมได้นะครับผมเพราะว่า เรามีการออกกำลังกายเนาะดังนั้น10 กว่านาทีเนี่ยผมว่าดีพอนะครับผมสำหรับคนที่มีเวลาน้อยนะครับผมค่อยๆเริ่มนะครับผมค่อยๆเริ่มไต่ระดับขึ้นมาในการออกกำลังกายแต่ละวัน แล้วก็ให้ไปยืนอยู่ที่ประมาณ40 นาทีต่อวันเนี่ย ร่างกายเนี่ยครับผมถ้าทำสม่ำเสมอไปเรื่อยนะครับร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน ในส่วนของท่ากระโดดเชือกนะครับก็จะเห็นว่าผมจะกระโดดท่าที่ผมรู้สึกว่ากระโดดง่ายกระโดดสบายกระโดดถนัดนะครับผมก็จะใช้ท่านี้เป็นประจำนะครับเราอาจจะไม่ต้องเล่นท่าไขว้แขนแต่ถ้าเราอยากจะฝึกในระหว่างที่จับเวลาก็สามารถฝึกได้นะครับ มาครับ เซตที่1ของรอบที่2ครับไป เชือกติดเท้าก็แค่เริ่มใหม่ ผมยังกระโดดติดเลย ดังนั้นคือ เราโฟกัสการกระโดดได้นะครับแต่อย่าไปจดจ่อกับการที่แบบเชือกมันติดเท้าเพราะเราสามารถกลับมากระโดดใหม่ได้เสมอนะครับจนกว่าจะจบโปรแกรมเนาะ ไปโฟกัสจำนวนที่กระโดดได้ดีกว่าไปครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับหลังจากจบโปรแกรมนี้นะครับ ผมเนี่ยจะเผาผลาญไปทั้งหมดกี่แคลอรี่นะครับผมเพื่อนๆก็สามารถคำนวณได้ บวกลบไม่เกิน100นะครับ โอ้ย100เยอะไปไหม50แล้วกัน อาจจะได้มากกว่าผม50หรือได้น้อยกว่าผมประมาณ50ไปครับ การจับเวลาเนี่ยดีจังเลยนะไม่ต้องนับรอบเชือก ดังนั้นก็ จดจ่อไปกับการกระโดดแล้วก็การหมุนเชือก ดีกว่า ส่วนตัวนะส่วนตัว ดังนั้นไม่ผิดนะครับที่ใครจะชอบนับรอบนะครับหรือไม่ผิดที่จะชอบจับเวลา ไปครับ ติดเท้าพอดี ผมจะไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่นะเชือกติดเท้าเนี่ยมันมีข้อดีนั่นคือเราได้พักใช่ไหม เราได้พักประมาณสัก 3-5 วินาทีเลยนะก่อนที่จะกลับมากระโดดเนี่ยถ้าเชือกมันพันขาเนี่ยก็ได้พักนาน มองให้เป็นข้อดีไว้ดีที่สุดครับ มาครับ จบรอบที่2แล้วแป๊บเดียวเองอ่ะ ไม่ได้นานเลยนะ สำหรับคนที่มีเวลาน้อยนะครับผมก็คือเปิดคลิปนี้นะครับผมแล้วก็ เริ่มได้เลยนะครับผมเตรียมตัวให้พร้อม5นาทีเตรียมตัวนะครับใส่รองเท้า จัดระเบียบร่างกายให้ดี เปิดคลิปปุ๊บ warm up เสร็จแล้ว warm up 1นาทีเสร็จแล้วก็กระโดดนะครับผมกระโดด5เซตต่อ1รอบครบ5เซตเราก็ได้พัก1นาทีนะครับผมดังนั้นเหมาะมากๆอย่างที่ผมบอกว่าเหมาะกับมือใหม่เหมาะมากๆสำหรับ beginner นะครับที่เริ่มฝึกกระโดดเชือกอยากจะให้ จังหวะของเราเนี่ยดีขึ้นและอยากจะให้กล้ามเนื้อช่วงล่างของเราเนี่ยช่วงน่องช่วงเท้าเราเนี่ยทนทานมากขึ้นโปรแกรมนี้นี่คือห้ามพลาดเลยนะ ใกล้แล้วนะครับผมรอบที่3ก็คือรอบสุดท้ายมาครับเซตที่1ของรอบที่3คนที่กระโดดตามคลิปนี้นะครับผมไม่เดียวดายแน่นอนมีครูไก่กระโดดเป็นเพื่อนนะครับเชือกติดเท้าก็ติดไปพร้อมๆกัน หรือบางคนอาจจะกระโดดแล้วไม่ติดก็ได้นะ รอบสุดท้ายแล้วเหงื่อเริ่มมาแล้ว มาครับเซตที่2ของรอบที่3 ท่าที่ผมใช้บ่อยมากที่สุดนั่นก็คือ boxer step นะครับ เป็นอีกหนึ่งท่าที่แบบควรฝึกให้เป็นนะครับ ถ้าคุณฝึกเป็นแล้วเนี่ย คุณจะรู้เลยว่าการกระโดดเชือกเนี่ย จะสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่ามันกระโดดได้นาน เนาะ ดังนั้นก็ใครที่ยังฝึกไม่เป็นก็ค่อยๆฝึกนะครับ 1 เดือนเป็นแน่นอน ไม่ถึงด้วย ที่ผมบอกว่า 1 เดือนเนี่ยฝึกเป็นแน่นอน เพราะว่า ลูกศิษย์ของผมบางคนนะครับ ไม่มีเวลาเรียน เวลาก็ถูกกินไปประมาณ 1 เดือน อาทิตย์หนึ่งก็ประมาณครั้งหรือ 2 ครั้งเองดังนั้น ง่ายๆครับผมถ้าฝึก boxer step บ่อยๆ ไม่เกิน 10 รอบครับ คุณกระโดดเป็นได้เลย มาครับ เหลืออีก1เซตของรอบที่ 3 ครับ ก็จะจบโปรแกรมนี้แล้วเนาะ แต่ถ้าจะจบแบบสมบูรณ์นี้คือจะต้องคูลดาวน์ด้วย มาครับ ปิดจ็อบของวันนี้กัน พร้อม บาย จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ วางเชือกได้นะครับผมเราก็พักประมาณ 1 นาที หลังจากนั้นเราก็จะมา คูลดาวน์ไปพร้อมกันนะครับ 2 นาที ระหว่างนี้ก็จิบน้ำได้นะครับ ซึ่งเวลาที่ผมจับนะครับของโปรแกรมกระโดดเชือกเนี่ยใน Apple Watch นะครับ ผมก็เริ่มจับตั้งแต่ ที่ เริ่มเคลื่อนไหวตัว นะครับแล้วก็จะจด แล้วก็จะหยุดอีกทีนั่นก็คือหลังจากที่ คูลดาวน์เสร็จแล้ว ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าได้ทั้งหมดกี่แคลอรี่เนาะ สำหรับการคูลดาวน์เนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้การยืดกดค้างนะครับเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็จะมาผ่อนคลายข้อมือข้อเท้าหลังจากคูลดาวน์เสร็จอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ มาครับเตรียมพร้อม ท่าที่1เลยครับ ก้มลงมาตรงๆนะครับขาตึงค่อยๆก้มลงมานะครับผมคนไหนที่มีอาการหน้ามืดบ่อยๆเนี่ย ก้มช้าแล้วก็ค่อยๆเงยช้าๆนะครับ ให้ขา ตึงนะครับผม3 2 1แล้วค่อยๆเงยขึ้นนะครับเสร็จแล้วนะครับผมกระดกปลายเท้าข้างใดข้างหนึ่งไปข้างหน้าแบบนี้นะครับผมแล้วโน้มตัวลงมาขานี้เนี่ยงอไว้นะครับส่วนขาเนี่ยตึงโน้มตัวลงมานะครับ แล้วก็ยืดตรงส่วนน่องเนาะเพราะว่าการกระโดดเชือกเนี่ย น่องเนี่ยได้ใช้งานค่อนข้างเยอะเสร็จแล้วเราเปลี่ยนข้าง ทำในลักษณะ เดียวกันนะครับ รู้สึกตึงมากเลยนะ แต่สำหรับโปรแกรมนี้นะครับผมยังไปต่อได้อีก 5-6 รอบเลยนะ หรือมากกว่านั้นด้วยซ้ำ ต่อไปนะครับก็ทำในลักษณะนี้นะครับ ขาด้านหลังตึงครับยืดส่วนขาหนีบนะครับแล้วก็ต้นขาด้านหน้า โอเค เสร็จแล้วเปลี่ยนข้างนะครับ ท่า ละประมาณ15วินาทีหรือถ้าใครอยากจะยืดมากกว่านั้นก็ได้นะครับถ้าจำท่าได้แล้วหลังจากที่จบคลิปนี้แล้วก็สามารถเอาไปยืดซ้ำได้นะครับโอเค เสร็จแล้วเรายืดหน้าขา ครับหน้าขา เปลี่ยนข้างครับ ส่วนมากผมจะยืดช่วงล่างเนี่ยเป็นซะส่วนใหญ่นะ เพราะว่าการโดดเชือกเนี่ยเราใช้ช่วงล่างเนี่ย ค่อนข้างมากกว่าช่วงบน ช่วงบนเนี่ยถ้าเป็นคนที่เล่นเชือกหนักเนี่ยก็จะรู้สึกว่า เมื่อยด้วยนะครับผมดังนั้นก็ ยืดช่วงไหล่ไปด้วยแบบนี้นะครับ เปลี่ยนข้าง โอเค เสร็จแล้วเราก็ ยืดอีกท่าหนึ่งนะครับผมยืดต้นแขนด้านหลังนะครับ เพราะบางครั้งเราได้เกร็งมากเกินไปเสร็จแล้วเปลี่ยนข้าง เป็นท่าสุดท้ายแล้วนะครับ โอเคเสร็จแล้วเราก็เช็คข้อมือ นะครับเช็คข้อเท้าหมุนไปพร้อมๆกันสะบัดข้อมือ ลองขยับหัวไหล่นะครับหมุนเข้าหมุนออกถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับการกระโดดเชือกสำหรับมือใหม่หรือ beginner นะครับผมบอกได้เลยว่าโปรแกรมนี้ขออนุญาตหยุดก่อน หยุดเวลาหยุดนาฬิกาก่อน ผลลัพธ์ที่ได้นะเผาผลาญอยู่ที่182แคลอรี่นะครับผมอันนี้เป็นแคลอรี่รวมนะครับผมแต่ถ้าแคลอรี่ที่เราเคลื่อนไหวจริงๆเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ156อย่างที่ผมบอกว่าบวกลบ50นะครับซึ่งไม่ต่ำกว่า100แน่นอนสำหรับมือใหม่ก็ได้เกิน100แน่นอนนะครับเวลาแค่เท่าไหร่อ่ะ17ถึง18นาทีได้120ถึง170แคลเนี่ยผมว่าดีพอแล้วนะครับผมต่อวันสำหรับคลิปกระโดดเชือก15นาทีสำหรับมือใหม่ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับผมก็ขอคนละ1ไลค์คนละ1แชร์คนละ1 Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแล้วก็ถ้าอยากจะให้ทำคลิปประเภทไหนจับเวลาเท่าไหร่เนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามานะครับสำหรับวันนี้ครูไก่ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย